สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน่อยเพชรมันแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพอกับบ่าวโทนครับในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ครับพี่น้องกะ หลังจากที่แพ็คเสือแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้แพ็คเตรียมส่งวันนี้นะครับ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบได้ครับยี่สิบ แล้วก็ยอดเสือที่เหลือนะครับ ยอดเสื้อที่เหลือเสื้อผู้บ่าวคนแรกนะครับ สีดำนะครับ L จะเหลือ สิบสี่ ตัวนะครับ เอ็กซ์ แอล จะเหลือ สามสิบหก ตัวนะครับนี่ ส่วนสีขาวครับจะเหลือแค่นี้นะครับ ไซส์ M หก ตัว ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล สาม ตัวครับ เหลือแค่นี้ครับ ยอดรวมก็ประมาณ ห้าสิบ กว่าตัวนะครับ ที่เหลือนะครับ ชุดนี้คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่ได้สั่งยิบเพิ่มนะครับ บ่ได้สั่งยิบเพิ่ม คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ ก็จะได้แถมไปกับเสือรอบนี้ก็จะมีนี่ครับ สติกเกอร์รูปน้องอุ๋งอิงนะครับ เนี่ย แล้วก็รูปถ่าย ที่ปิ้นมาไว้นะครับ ตอนนี้คือ น้องนอนอยู่นะครับน้องยังบ่ตื่นกะ เดี๋ยวน้องตื่นมาจะให้น้องเซ็นนะครับเซ็นใส่ ไอ อะไรนะเซ็นใส่รูป อ่าแล้วก็แถมไปกับเสือ สั่งเสือก็จะได้รูป แถมไปนำนะครับสั่ง พระวัตถุมงคลก็จะได้รูปแถมไปนำนะครับสั่งกูต้าก็จะได้รูปแถมไปด้วยนะครับนี่คือ ไอสิ่งที่อยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับได้ มีไว้ในครอบครองนะครับ เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดมาให้ครับเป็นรูปสติกเกอร์นะครับตัวนี้เนี่ย เพิ่นเฮ็ดมากะน้องอิงแกะเบิ่งแล้วเปิดเบิ่งแล้วนะครับน้องก็ได้บอกว่าอ่ะเอาไว้แจก ให้คนที่สั่งเสื้อกับน้องนะครับ ส่วน นี่ ที่บ่าวโทนข้าง มอบมื้อเช้านะครับ ข้างมอบมื้อเช้าก็คือเงิน มาลัยน้ำใจนะครับจากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ
จะเอาเสียงมาว่าง
ตัวนี้ของปูนะครับสามร้อย เนี่ย เดี๋ยวปูออกมาแล้วครับเดี๋ยวจะไปให้ปูนะครับส่วนตัวนี้คือห้าร้อยนะครับตัวนี้ของพ่อเอกนะครับเดี๋ยวจะให้พ่อเอกนะครับตัวนี้
บักโดลงไปไล่ไป
อ่ะ พ่อท็อปบางเสาธง ห้าร้อย
โอ้เพิ่นเอาให้ไป
ก็นี่แหละให้พ่อเอกห้าร้อยนะกำลังใจตอนเช้านะ
ขอบคุณครับพ่อท็อป เมื่อวานเพิ่นให้มาพันหนึ่งยังบ่ได้ไปซื้อน้ำอยู่
<laughs> เออเพิ่นว่าอยู่เดี๋ยววันนี้กินน้ำหวานน้ำเย็นกันนะคุณนะ
โทรบอกพ่อท็อปอยู่
<laughs> เออพวกเราเพิ่นหมาน
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อท็อป
เพิ่นหมานมือขึ้นมือ
ขอให้ ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง
ครับอันนี้สิไปให้พ่อใหญ่เอกอันนี้คนละสามร้อยทีมหลังบ้าน ไปไปตามหาปู่กันครับเมื่อเมื่อกี้เห็นขี่รถออกมาแล้ว กำลังใจนี่เห็นแล้วเห็นปู่แล้วครับ <laughs> แนมเห็นกล่องแล้ว <laughs> ปูวะมาผิดมาผิดเวลาแล้วดิปูวะปกติต้องยามแลง ปุ่นยา ยาก็ออกมาเมียนหน้าครับ ใกล้สิได้เวลา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็เมียนเก็บขยะเผา อันนี้กำลังใจ รอบเช้า อ่า พ่อท็อปบางเสาธงบอกว่ามอบเช้าเลยจะได้เฮงๆ อ่าพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ มาเรื่อยๆพ่อท็อปบางเสาธงกับมาเรื่อยๆคือกันมีโศกบัดใดเพิ่นกับเพิ่นมานบัดใดเพิ่นก็จะมีกำลังใจมาให้แบบนี้ตลอดนะครับ อ่าให้โชคให้หมาน อ่าให้ได้หลายกว่าเก่าครับ ร้อยเท่าพันเท่านั่นละ สุขภาพแข็งแรงเนาะ ขยะหลายครับพี่น้องจักเศษไม้จักเศษอิหยัง เก็บเมียนเผานะครับเพื่อที่จะเตรียมลงไร่ลงนา ข้างบนบ้านเพิ่นสิเฮ็ด แบบดาดฟ้าไง นี่คือบักม่วงอกล่องครับ เนี่ย หน่วยหลายแฮง สุกหน่วยใดสุกปูเพิ่นก็สิมาสั่นนะครับมันก็สิหล่นเพิ่นก็เอาไปกินกับข้าว นี่ มดแดงก็หลายเลยต้นต้นนี้นี่เอาไปใส่ต้มไก่ต้มปลาได้เลยนะมดแดงนี่เพราะมันสะอาดนะครับ อยู่นี่สิสะอาด พอมดแดงลงมากินน้ำ เนี่ย มดแดงสิลงมากินน้ำ ที่เฮาเปิดโซลาร์เซลล์ไว้นะครับอาหารอีหยังก็สิหากินแถวนี้แหละของเพิ่น <coughs> เป็นมดแดงกลางทุ่งนานี่สีสะอาดเนี่ยนะครับเพิ่นสิกินหากินของเพิ่นตามธรรมชาตินะ นี่ครับ นะมอบเรียบร้อยนะครับสำหรับ มาลัยน้ำใจกำลังใจของ ทีมงานนะครับเสาร์นี้ ทีมงานหลังบ้านนะครับ สองพี่น้อง นอนสบายเนาะ เบิ่ง เอาน้ำใส่ให้แล้วก็เคลียร์น้ำเคลียร์น้ำไอ้ใส่พื้นให้มันเย็นแล้วก็นอนเกลือเข้าไปนี่ สลาดขนาดเด้ บุญหลอด บุญรอดสะสะสลาดขนาดเด้ เอาน้ำใส่ถ้วยใส่โถให้จั่งซี้นี่เขี่ยเขี่ยเขี่ยออกแล้วก็นอนเกือก <laughs> เพราะมันมันเป็นไอ้ถ้วยน้อยนะ เข้าไปนอนบ่ได้นะ <laughs> ดีดีก็พอดีดี อากาศร้อนครับพี่น้อง ตอนเที่ยงก็สิปล่อยออกนะครับ ให้เพิ่นไปเล่นน้ำ ยามมื้อแลงก็สิปล่อยออกให้เพิ่นไปเล่นน้ำนะครับ แต่อยู่นี่นะเย็นที่สุดแล้วนะครับ ตามตามพื้นที่ที่เรามีน่ะ แต่ว่าดุกดิกคือต้องเอาเข้าบ้านครับ ดุกดิกร้อนบ่ได้เลย เซาหายใจติดขัดทันทีเลยดุกดิกนี่หายกึดกัดกึดกัดกึดกัด ต้องพาเขาไปห้องแอร์โดยโดยด่วนเลยนะครับสำหรับดุกดิก สร้างกำลังครับ เมืองม่วงครับพี่น้อง เป็นขาวๆอยู่ในต้น จุดจัดจุดจัดเลย แดดครับ มื้อนี้แดด แต่ว่าลมดีอยู่ เบิ่งลมพัดหญ้าคาครับ นอนแล้วหลับแล้ววันนี้ บุญรอด <laughs> ใหญ่เร็วพี่น้อง แป๊บเดียวใหญ่แล้ว ตอนนี้ขอไอ้ผูกไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าดื้อครับ เดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยนะครับ สิปล่อยให้ไปเล่นอยู่กับไอโดนะครับ ตอนนี้ไอโดเล่นอยู่กับทองขาวนะครับ กระต่าย กินอิ่มแล้วก็พากันนอนครับ ให้หลายครับกับข้าวให้ข้าวหลาย ทั้งข้าวทั้งอาหารทั้งหัวอาหารจักอิหยังต่ออิหยังผสมกัน กินดีคักอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณานะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ